ตอนที่แล้วถึงตอนที่ทาเกโซกับมาตาฮาจิมาขอยากับบ้านหลังหนึ่งสองแม่ลูก ตอนแรกก็ลังเลจะไม่ให้ยา แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจเพราะเห็นว่าเป็นแค่นักรบชั้นเลว คงไม่มีพิษมีภัยต่อครอบครัวของตัวเอง หญิงสาวข้างในจึงตอบมาว่า ถ้าให้แค่ยาหรือคะ หญิงสาวนั้นคิดอยู่สักครู่หนึ่ง แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ จึงเข้าไปปรึกษากับคนข้างในบ้าน ทาเกโซเดาได้เช่นนั้นเพราะได้ยินเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งค่อยๆจางหายไปจากบ้านเข้าไปข้างใน และแล้วมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากหน้าต่างด้านข้าง สงสัยคงเป็นมารดาของหญิงสาวนั้น และสั่งเด็กสาวนั้นว่า อากิมิ เปิดประตูให้สองคนนี้เข้ามาเถอะ ถึงแม้พวกเขาจะเป็นทหารพ่ายรบ แต่พวกเขาเป็นแค่ทหารชั้นเลว ทหารปลายแถว ทางการคงไม่สนใจเขาหรอกน่า นี่เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่าง ทากาโซมาฮาจิกับอาเกมิและโอโคมารดาของอาเกมิ และเป็นการพบที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของ ทาเกโซและมาตาฮาจิให้แยกกันไปอย่างคนละเส้นทางอย่างเป็นเวลาหลายปีหลังจากนั้น อาเกมิและโอโคมารดาของเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ตามลำพัง เธอเพิ่งมีได้ 15 ปีและกำพร้าพ่อ สองแม่ลูกยังชีพด้วยการเก็บสมุนไพรมาทำยาที่มีชื่อว่า โม งุสะ เอาไปขายในเมือง ทาเกโซกับมาตาจินอนรักษาตัวอยู่ที่โรงฟืนข้างบ้านของสองแม่คู่นี้เป็นเวลา3 อาทิตย์ จนการบาดเจ็บของเขาเกือบหายเป็นปกติแล้ว เพียงไม่กี่วัน ทาเกโซและมาตาฮาจิ สนิทสนมกับอาเกมิอย่างรวดเร็ว อาจเพราะวัยของพวกเขาไม่ต่างกันมากนัก และเธอก็ว้าเหว่ขาดเพื่อนเล่นด้วย โอโค่ผู้เป็นมารดาของอาเกมิ แม้จะมีอายุ30ต้นๆ แต่นางดูยังไม่แก่ นางมักจะแต่งหน้าด้วยแป้งขาวอยู่เสมอ ภายในบ้านนางก็ยังแต่งหน้า บางครั้งโอโค่ก็พูดแบบทีเล่นทีจริงกับมาฮาจิและทาเกโซว่า อยากให้พวกเขาคนใดคนหนึ่งมาเป็นแฟนกับอาเกมิ และอยู่ดูแลพวกหล่อนตลอดไป ซึ่งทำให้ทาเคโซและมาตาฮาจิซึ่งแตกหนุ่มถึงกับเขินอายทีเดียว อันที่จริงรูปร่างของทาเคโซ ก็ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวอยู่แล้ว เพราะว่าทาเคโซเป็นคนสูงกว่ามาตาฮาจิ เล็กน้อย โอโคหวังพึ่งคนใดคนหนึ่ง เป็นเสาหลักของครอบครัวของเธอในอนาคต จึงให้การช่วยเหลือ พวกเขาอย่างดี เหนือสิ่งหนึ่งสิ่งใดโอโคต้องการให้พวก มาตาฮาจิและทาเคโซพิทักษ์พวกนางจากการคุกคามของพวกโจรป่า ที่มีหัวหน้าชื่อ สุยิคาเซเทมปะ ผู้เคยฆ่าสามีของนาง เป็นผู้มีอิทธิพลและมีฐานะคนหนึ่งในแถบนี้เมื่อหลายปีก่อน อากิมิได้พบกับเทมปะโดยบังเอิญ จึงรู้ว่าโจรกลุ่มป่าของเทมปะ กำลังกลับมารีดไถชาวบ้านละแวกนี้อีก เพราะพวกมันระแคะระคายมาว่าสองแม่ลูกนี้คู่นี้ได้ไป แอบลักลอบเก็บอาวุธและของประจำกายของเหล่าทหารที่ตายในสนามรบ ที่ทุ่งเซกิงาร่าและนำมาขาย อาเกมิและโอโคได้ขายของที่ ลักมาจาก ศพทหาร ทรัพย์สินต่างๆการนำมาขายนั้นได้มากโขอยู่ ซึ่ง โจร เทมปะโจรป่าตั้งใจจะมาข่มขู่รีดไถสองแม่ลูกในคืนนี้ เมื่อทาเกโซและมาตาฮาจิรับทราบเรื่องนี้จากปากอาเกมิโดยตรง จึงเข้าใจพฤติกรรมลับๆล่อๆของอาเกมิ ที่ทาเกโซได้พบในครั้งแรกในคืนนั้นของเมื่อเดือนที่แล้ว ลำพังแค่การเก็บสมุนไพรและทำยาเพียงอย่างเดียว คงไม่พอหล่อเลี้ยงสองแม่ลูก โดยเฉพาะตัวแม่ ที่มีนิสัยฟุ้งเฟ้อแบบคุณนาย และใช้จ่ายเงินอย่างเติบมือในช่วงที่สามีของเธอของนางไม่เสียชีวิต เพราะนางชอบนิสัยฟุ้งเฟ้อ แต่เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของโลกนี้ ทาเคซุและมาตาฮาจิ จึงได้วางแผนล่อให้เทมมะ กับสมุนไพรเข้ามาในบ้านของโอโค โดยให้โอโคเป็นนกต่อ ด้วยความประมาทคิดว่ามีแต่ผู้หญิงสองคนอาศัยอยู่ภายในบ้านเท่านั้น เทมมะ กับสมุนไพร กับสมุนของมัน จึงไม่ค่อยระวังตัวเท่าใดนัก โดยใช้ความได้เปรียบจากการอยู่ที่มืด แต่ ทาเกซุและมาตาจิได้ใช้ไม้ดำสีสนิท ที่ทำจากต้นโอ๊ก ของโอโคตีเทมะจนตายคามือ ส่วนลูกสมุนของมัน ถูกมาตาฮาจิใช้ดาบไล่ฟันจนหนีเตลิดไป ตั้งแต่ทาเกโซเกิดมา ทาเกโซแทบไม่เคยสัมผัสกับความอบอุ่นของความรักจากพ่อและแม่ของเขาเลย พ่อของทาเกโซเป็นซามูไรที่เข้มงวดมาก และเย็นชาไม่ต่างอะไรกับดาบเล่มหนึ่ง ไม่ต่างอะไรกับดาบเล่มหนึ่ง พ่อของทาเกโซฝึกหัดให้เขารู้จักการใช้ดาบตั้งแต่เล็กๆ และการเข้มงวดในการฝึกดาบของเขา แม่ของทาเกโซทิ้งเขาไปแต่งงานใหม่กับผู้ชายคนอื่นที่หมู่บ้านอื่นตั้งแต่เขายังเด็ก เพราะทนความไร้น้ำใจของพ่อของเขาไม่ได้ แม้แต่ตัวทาเกโซเองก็ไม่เคยได้ความรักความอบอุ่นจากพ่อและแม่ของเขาเลย ภาพพจน์ของเขาต่อพ่อคือผู้ชายที่ดูน่ากลัวมากคนหนึ่งทั้ง เมื่อทาเกโซได้มีอายุ9 ขวบ ก็เคยหนีพ่อไปหาแม่ที่จังหวัดอื่น เพราะว่าคิดถึงแม่ แม่ของทาเกโซเพียงเพื่ออยากพบความปลอบประโลมจากใจของแม่ที่อ่อนหวานจากปากแม่ แต่แม่ของเขาบอกมาว่า ลูกเอ๋ย เดี๋ยวนี้เจ้าโตขึ้นมากแล้วนะ แค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆ ทาเกโซต้องพบกับความผิดหวัง เพราะว่าแม่ของทาเกโซได้มีสามีใหม่แล้ว แม่ของเขาโอบร่ำไห้ขอร้องให้เขากลับบ้าน เพื่อไปหาพ่อเขาไปอยู่กับพ่อเขา ในไม่นานนัก พ่อของทาเกโซก็ส่งคนมาตามตัวเขากลับบ้าน คนของพ่อทาเกโซจับเขามัดไว้ติดไว้กับหลังม้า และจูงเขาแบบพลุงพลังกลับหมู่บ้านมิยาโบะซึ่งเป็นบ้านเกิดของทาเกโซ พ่อของทาเกโซโกรธมากที่เขาหนีออกจากบ้าน ท่านได้ใช้ไม้เรียวตีลงโทษทาเกโซอย่างนับไม่ถ้วน จนแทบตายคามือของท่าน นอกจากนี้ พ่อของทาเกโซยังได้คาดขู่ตะคอกอีกว่าถ้าหนีไปหาแม่อีก คราวนี้ท่านจะเอาให้ตายจริงๆ ต่อมาไม่นาน ทาเกโซก็ได้รับทราบข่าวว่าแม่ของทาเกโซได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคไข้เจ็บป่วย ทาเกโซก็กลายเป็นเด็กเกเรที่ไม่มีใครเอาอยู่ แต่พ่อของเขาเอง ถึงกับใช้ตะบองเหล็กสั้นที่เรียกว่ายุทเท มาตีเพื่อกำราบเขา คราวนี้ทาเกโซกลับคว้าท่อนไม้สู้กับพ่อของเขาอย่างไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมใดๆอีกแล้ว เด็กเกเรอื่นๆในหมู่บ้าน จะมีใครมากล้าทาเกโซอีกหรือไม่มี พวกมันล้วนแต่เกรงกลัวทาเกโซกันทั้งนั้น จะมีแต่มาตาฮาจิ ซึ่งเป็นลูกชาวนาระดับดีคนเดียวของครอบครัวหนึ่ง เท่านั้นที่จะคบกับเขาได้ และยอมเปิดใจคบกับทาเกโซอย่างเป็นเพื่อนสนิทใจ เมื่อทาเกโซอายุได้ 13 ปี รูปร่างของทาเกโซก็สูงใหญ่เกือบเท่าผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้ว วันหนึ่ง ทาเกโซได้พบกับซามูไรพเนจรคนหนึ่งชื่อ อาริเมะ คิเฮย ที่มาปักป้าช้างกับผู้คนในหมู่บ้านมิยาโมโตะ ด้วยความคะนอง ทาเกโซได้ออกไปต่อสู้และประลองกับเขาดู และฆ่าเขาตายอย่างง่ายดายด้วยกำลังวังชาดุจม้าป่าม้าบ้าของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่ทาเกโซได้ฆ่าคนตายคามือ เมื่อทาเกโซได้ชัยชนะนัดแรกในการประลองฝีมือในครั้งนั้น ผู้คนในหมู่บ้านก็ล่ำลือกันในเรื่องความเก่งกาจและร้ายกาจของทาเกโซ มันทำให้ทาเกโซยิ่งผยองและยิ่งเกเรมากขึ้นทุกที ทาเกโซเป็นคนที่หวาดกลัวและเป็นที่รังเกียจของคนในหมู่บ้าน นี่เป็นสิ่งที่กลับเป็นปฏิกิริยาทำให้ความรู้สึกและความตระหนักชาของหัวใจทาเกโซมากยิ่งขึ้นทำให้หัวใจทาเกโซแข็งกระด้าง ขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีก ต่อมาเมื่อพ่อของทาเกโซเสียไปอีกคน เขาจึงรู้สึกถึงว่าความดุร้ายในตัวเขายิ่งสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากไม่มีโอกินพี่สาวคนเดียวของเขาที่พำนักอยู่จากหมู่บ้านของเขาไปไม่ไกลมากนัก บางทีเขาอาจจะก่อเรื่องวิวาทใหญ่โต จนถูกไล่ออกจากไปนานแล้ว มีแต่น้ำตาของพี่สาวอย่างเดียวเท่าที่จะหยุด ความเกเรของทาเคโซได้ เมื่อพี่สาวของทาเคโซอ้อนวอนขอร้องด้วยน้ำตานองหน้า เขามักจะใจอ่อนและยอมทำตามพี่สาวเสมอ ด้วยความฮึกเหิมของทาเคโซ เขาจึงชวนมาตาฮาจิ ออกไปเข้าทัพร่วมรบที่ทุ่งเซกิงาร่า ความจริงลึกๆในหัวใจของทาเกโซก็ต้องการที่จะเลิกเกกมะเรกเกเรกลับตัวกลับใจเป็นคนดี และประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน แต่เขามองไม่เห็นทางเท่านั้น เขาขาดทิศทางในการดำเนินชีวิต อยู่ท่ามกลางความมืดมิดและความจริง ความการลียุคต่างฝ่ายต่างแบ่งแยกเป็นก๊กเหล่า การทำลายล้างฆ่าฟันกันเพื่อชิงอำนาจชิงความเป็นใหญ่ กว่าทาเคโซจะได้ค้นพบแสงสว่าง ชี้การดำเนินชีวิตของเขาจากนั้นก็เป็นเวลาหลายปี แต่ในขณะนั้นทาเคโซยังแลไม่เห็นอะไร การกระทำใดๆล้วนแต่เป็นสำนึกสัญชาตญาณดิบของทาเคโซทั้งนั้น บางทีเจ้าสัญชาตญาณดิบในตัวเขาที่เองที่ทำให้พ่อแม่ไม่รักเขา เขาจึงรู้สึกตัวว่าตัวเองนิสัยไม่ดี ไม่ยอมแพ้คนมาแต่ไหนแต่ไร จิตใจอาฆาต และไม่ละเว้นจาก การ ฆ่าฟันอันธพาล ทาเคโซต้องการกำจัดสิ่งนี้ให้ดีที่สุด เพื่อให้มันยอมแพ้ทาเคโซให้ได้ ไม่ต้องกระทืบมันให้จมดินก็ตาม ความเถื่อน ความหยาบ ความกระด้าง ในนิสัยสันดานของทาเคโซไม่มีโอกาสได้รับการขัดเกลา ด้วยจากการศึกษาหรือธรรมะใดๆมาก่อนทั้งสิ้น พ่อของเขาได้พยายามดัดสันดานของเขาด้วยวิธีการของทหารรบ นั่นยิ่งกลับเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับทาเคโซให้มีความ โหดร้ายมากขึ้น ทาเคโซมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมก่อนออกรบว่าจะสามารถประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงในการทำศึกครั้งนี้ได้ แต่แล้วความฝันของเขาถูกทำให้พังทลายอย่างยับเยินไม่มีดีที่ทุ่งเซกิฮาระ เขาต้องกลายเป็นผู้แพ้สงครามและหลบหนีสงครามจากการตามไล่ล่าของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างหัวซุกหัวซุน เพราะฉะนั้น เมื่อเขาได้รับทราบว่า เจ้าสุอิยาเซมะ ซึ่งเป็นหัวหน้าของโจรกลุ่มป่าผู้เปรียบเสมือนนายทัพกองหนึ่ง เขาจึงได้ระบายความไม่สมหวัง ของเขากับโจรคนนี้ เขาตีเขาจนตายคามือ ทาเคโซตี โจรป่าจนตายคามือ ทั้งยอมแพ้แล้วและวิ่งหนีแล้ว แต่ทาเคโซ ก็ยังกระโดดตามไปกระหน่ำด้วยดาบไม้ จนทำให้หัวกะโหลกของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆ และลูกในตาของเขาถลนออกมาจากเบ้าตา จึงเป็นที่สาแก่ใจของเขา ทาเคโซรู้ตัวเองดี ตัวเขานั้น ในขณะนั้นแทบไม่ใช่คนแล้ว แต่เป็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งที่มีความดุร้ายยิ่ง จากผลงานที่ปราบโจรเทมมะลงได้ทำให้โอโค่ให้ความสนใจในตัวคาทาเคโซยิ่งขึ้น แม้ก่อนหน้านี้ นางก็เริ่มให้ท่าทาเคโซแล้ว โดยที่นางแอบย่องเข้ามา ซึ่งทาเคโซกำลังนอนหลับอยู่คนเดียวในโรงฟืน ทาเคโซตกใจตื่นด้วยสัมผัสของหล่อน และรู้สึกอึดอัดในการปฏิบัติตัวของนางเป็นอย่างยิ่ง แม้จะสำนึกในบุญคุณของนางกับลูกสาวที่ได้ช่วยชีวิตของทาเคโซและมาทาจิเอาไว้ แต่ก็ไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่น ถึงแม้เธอจะไม่เคยผ่านสตรีมาก่อน และยังไม่อยากจะลองด้วย เธอรู้ไหม ฉันมีความรู้สึกอย่างไรต่อเธอ ทาเกโซ ผมทราบดีครับ ผมเป็นหนี้บุญคุณคุณน้าอย่างไม่อาจที่จะลืมเลือนได้ ฉันไม่ต้องการจะมาทวงบุญคุณกับเธอหรอก ฉันเพียงอยากจะบอก เล่าเธอให้ฟังว่าความรู้สึกของเราคุณเราที่มีต่อกัน บางครั้งมันลึกล้ำรุนแรงยิ่งกว่าหลักเกณฑ์ทางศีลธรรมที่คร่ำครึ เดี๋ยวครับคุณน้า เดี๋ยวก่อนครับคุณน้า ขอให้ผมไปจุดไฟในห้องให้สว่างก่อน คนอะไรไม่รู้ เล่นตัวจัง ชอบเล่นตัวจังพอรู้ว่าเขาชอบ คนอะไรก็ไม่รู้ โอโค่บ่นพึมพำพึมพำ อ๋อคุณน้าครับ ทาเกซุ บอก ผมรู้สึกตัวว่าทุกสัดส่วนในร่างกายของผมกำลังสั่นเทิ้มไปหมดแล้วครับ และรู้สึกหวาดกลัวในตัวแม่ม่ายคนนี้ยิ่งกว่าศัตรูใดๆที่ผมเคยผ่านมาทั้งหมด ผมไม่เคยรู้สึกหวั่นไหวต่อ เรื่องนี้อย่างนี้มาก่อนเลย ผมกระเถิบถอยหลังออกไปทาเคโซบอก ถอยติดฝาผนังห้อง และตัดสินใจไล่โอโคออกไปจากห้อง คุณน้าครับ กรุณากลับไปที่ห้องคุณน้าเถอะครับ มิฉะนั้นผมจะตะโกนเรียกมาตาฮาจินะครับ โอโคแสดงสีหน้าผิดหวังไม่พอใจที่ถูกขัดขวางไม่สมหวังในการที่เธอ นอนกับทาเกโซ ทาเกโซ อาเกมิเรียก เธอน่าจะเข้าใจความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอได้แล้วนะ ทาเกโซนิ่งไม่ตอบ โอโคบอกว่าเธอทำให้ฉันอับอายมากรู้ไหม อับอายอะไรหรือครับ ใช่สิ สักพักหนึ่ง อาเกมิเดินเข้ามา อาเกมิซึ่งเป็นลูกสาวของโอโคเดินเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน ก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามออกไป แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาทาเกโซตัดสินใจแล้วว่าจะชวนมาตาฮาจิออกไปจากที่นี่ และไปให้เร็วที่สุด เมื่อโอโคเห็นว่านางไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจให้ทาเกโซมาหลงเสน่ห์แม่ม่ายอย่างเธอได้ นางจึงเบนเป้าไปที่มาตาฮาจิแทน ในคืนว่าโอโคได้เรียก ทาเกโซและมาตาฮาจิเข้าพบ และเรียกกล่อมว่า พวกนาง และอาเกมิคงอยู่ต่อ ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะ ถึงแม้เทมะจะตายไปแล้ว เทมะซึ่งเป็นโจร แต่มันก็มีลูกน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อ สุยิคาเซโคเฮย ซึ่งไม่เพียงแต่สมุนเยอะเท่านั้น มันยังเก่งกาจในวิชาดาบและวิชานินจาด้วย มาตาฮาจิและทาเกโซคงไม่คณามือของพวกเป็นแน่ เพราะฉะนั้น พวกนางต้องการอพยพไปจากที่นี่ หลีกหนีที่นี่ไปเร็วที่สุด ว่าแต่ว่า ทาเกโซและมาตาฮาจิจะทำยังไงต่อจากนี้ ทาเกโซตอบนางไปว่า พวกผมจะเดินทางกลับหมู่บ้านบ้านเกิด นางทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คะยั้นคะยอป้อนเหล้าให้ทาเกโซกับมาตาฮาจิดื่มสุราจนหมดไป3ไหหมดไป3ไหนะครับ เมื่อทาเกโซรู้สึกเมา โอโคก็บอกให้กลับไปนอนคนเดียวที่โรงฟืน พร้อมทั้งพร้อมพูดกระแนะกระแหนว่า ก็เธอชอบนอนคนเดียวไม่ใช่หรือ เมื่อทาเกโซตื่นมาในวันรุ่งขึ้น ตอนสายๆ เพราะเมื่อคืนเขาดื่มมากไปหน่อย จึงนอนหลับเป็นตาย กว่าจะฟื้นคือตื่นขึ้นมาได้ พระอาทิตย์ก็ลอยรุ่งสูงลิ่วแล้ว เพียงแค่ตื่นมา เห็น บางอย่างผิดสังเกต รอบตัวเขาข้าวของสัมภาระที่แม่ลูกทั้งสองจัดเตรียมเอาไว้